ครับ
เป็นหมู่บ้านของผู้คนเลยนะ
สถาน
อ่าทีนี้เสาเนี่ยมันโผล่ ตรงกลางหมู่บ้านขึ้นไป
ครับ
เห็นเฉพาะสิงห์ แล้วก็ที่พ้นดินไปเม็ดหนึ่ง
ครับ
คนท้องถิ่นเข้าใจผิด คิดว่า ตรงนี้น่าจะเป็น กระบองของหนุมาน ก็เลยเรียกว่ากระบองพิมเสน คำว่าพิมพ์ก็คือวีระพิน เสนก็คือเสนะเสนานั่นแหละ เสนาบดีผู้มีความกล้าหาญเรียกว่าพีเสน กระบองพีเสน ทีนี้พอการขุดค้น เริ่มแรกคือท่านลอร์ดฮามิลตัน ลอร์ดฮามิลตันเนี่ย อ่านภาษาพระถังซัมจั๋งไม่ออก เพราะพระถังซัมจั๋งท่านบอกระยะห่างจากแม่น้ำคงคามาเนี่ยเท่านั้นลี้เท่านี้ลี้ และลอร์ดฮามิลตันก็อ่านภาษาบาลีไม่เป็น ส่วนภาษาบาลีบอกว่าเป็นโยชน์โยชน์โยชน์ บอกว่าสามโยชน์ก็เลยไม่รู้ว่าเท่าไหร่สามโยชน์ ทีนี้พอท่านอเล็กซานเดอร์คันนิงแฮมท่านมาเป็น <coughs> ผู้ บริหารสูงสุด ท่านแตกฉานทั้งภาษาจีนแตกฉานทั้งภาษาบาลี ก็เลยวัดจากแม่น้ำคงคาสามโยชน์ พอมาถึงมาถึงหมู่บ้านนี้พอดี ก็เลยทำเรื่องเพราะว่าตนเองเนี่ย เป็นผู้ปกครองเด็ดขาดเพราะอังกฤษใช่ไหม ก็ให้ชาวบ้านย้ายออกหมด พอย้ายแล้วก็ขุด ขุดขุดนึกว่าจะเป็นเสาเล็กๆจนมาถึงตรงเนี้ยยังลึกลงไปอีกเท่าหนึ่งนะนะ
ยังลงไปจากนี่นะ
เออ
จากพื้นดิน
ไม่งั้นมันก็ฝังไม่อยู่ มันก็ลึก
เออ อืมใช่ใช่
เท่าเนี้ย จะว่า พอไม่เห็นเจดีย์ทั้งหมดเนี่ยมันอยู่ใต้ดินหมดเลยนะ อยู่ใต้หมู่บ้านหมดเลย ก็เลย เอาบันทึก ในทางพุทธศาสนาคือพระไตรปิฎกมาดูว่าอันนี้มันคืออะไรจึงได้ทราบว่าตรงนี้คือ วัดป่ามหาวัน เออเป็นวัดป่ามหาวันเป็นอุทยานหลวงของกษัตริย์ลิชวี ที่ได้สร้างให้พระพุทธเจ้ามาพักพร้อมด้วยหมู่สงฆ์ พุทธองค์มาสอนอานนท์ให้ทำน้ำมนต์อยู่ที่แห่งนี้ นี่กุฏิพระพุทธเจ้าอยู่ตรงไหนเนี่ยเลยน้ำไปฝั่งทางโน้น นี่เลยเลยบ่อน้ำเห็นไหม ตรงโน้นที่เห็นเป็นซากโบราณอันนั้นคือกูตาคารศาลาป่ามหาวัน ที่ประทับจำพรรษาพระพุทธเจ้าอยู่ตรงโน้น นี่ทางเลยไปฝั่งทางนี้จะเป็นสำนักภิกษุณี ที่พระแม่ประจำบดีโคตมีบวชเนี่ยก็อยู่ทางนี้นะ อันนี้เราดูที่ว่าเสาหินเนี่ย เอามาจากชุนนา จุดหน้าก็คือ ตรงเมืองพาราณสี พาราณสีเนี่ย กว่าเราจะไปถึงคือเราไปนอนที่นั่นวันที่ยี่สิบเอ็ด อ่าวันที่ยี่สิบเอ็ดวันนี้เพิ่งจะวันที่สิบแปดนะ แล้วเอาอะไรขนมาใหญ่ขนาดเนี่ย ให้คนหามเนี่ยหามไงไหว นั่นเราจึงเห็นถึงว่า สองพันสามร้อย กว่าปีที่แล้ว ที่มีการสร้างเสาหินต้นเนี่ย พระองค์เอาเครื่องไม้เครื่องมืออะไร ในการกลึงเสามันกลมแบบได้สัดส่วนมาก ท่านเจ้าคุณของเราเนี่ยไปทำไว้ที่วัดสุวรรณภูมิ เพิ่งจะทำมาไม่กี่ปีนะ ยังสวยสู้ต้นนี้ไม่ได้อะ ทั้งๆที่ใช้ระบบคอมพิวเตอร์อะไรตั้ง เรียกว่า กลึงแบบแบบแบบคอมพิวเตอร์มันก็ยังไม่ได้ นั่นคือคือความเป็นมหัศจรรย์ ของเสาหิน ด้านบนเป็นสิงห์สิงห์ก็เหมือนมีชีวิตเลยนะ ไม่ได้แข็งกระด้างอ่อนช้อยเหมือนสิงห์ยังมีชีวิตอยู่ แต่อยู่ที่นี่จะเป็นสิงห์เดี่ยวตัวเดียว หันหน้าไปทางกุสินารา ได้ไปเห็นเสาต้นหนึ่งก็เลยเข้าใจการการทำเสา เสาเนี่ยพอไปถึงตรงปลาย ตรงกลางเสาเขาจะเจาะลึกลงไปนะ เจาะลึกลงไปเป็นเป็นหลุม ส่วนสิงห์เนี่ยก็เป็นหินอีกชิ้นหนึ่ง แล้วทำเป็นเดือยสำหรับเสียบลงไป ก็เลยอยู่ได้นานเนี่ยนะพอขุดฉะนั้นทุกเจดีย์เขาจึงห้ามเหยียบห้ามนั่ง เพราะถือว่าเป็นเจดีย์บรรจุอัฐิของเหล่าพระอรหันต์ นะที่อยู่ใต้เนี่ยนะ เดี๋ยวเราจะหา ทำเลของการถ่ายภาพก่อนนะ เดี๋ยวหนึ่งลองมองดูที่มุมไหนถ่ายแล้ว